สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่อง โรงเรียนเทพ ศิลปะการต่อสู้ ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผู้แปลด้วยนะครับ เปิดฉากมาในห้องเรียน โอ้ย ใครวะ เฉินชิง ยังไม่ลาออกไปอีกเหรอวะ ลาออก เอ๋ ไอ้กระจอก หลับไปแล้วความจำเสื่อมหรือไง อย่ามาทำเป็นไม่รู้นะ ก็แกนั่นแหละ จะใครล่ะ คนกากากอย่างแก ไม่สมควรอยู่ที่นี่ ฝีมือขยะอย่างแก อยู่ไปก็พาเพื่อนขายหน้า ออกไปจากที่นี่ซะ เอ๋ ศิลปะการต่อสู้ นายกำลังพูดถึงอะไรน่ะ ดูพระเอกของเรายังงงๆนะครับ ไอ้กระจอก แกโง่แบบนี้ แกอยากตายแล้วสินะ ไอ้คนนี้ก็ปล่อยพลังใส่พระเอกครับ เราไม่เข้าใจว่านายกำลังพูดถึงเรื่องอะไร เฮ้ยตุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโห สิบสองห้องแข่งกัน เพื่อชิงตำราการต่อสู้ มีแค่ห้าคนเท่านั้น ที่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของแต่ละห้อง แล้วแกก็ ดันได้รับเลือก ไอ้ห่วยเอ้ย รางวัลของทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ที่หนึ่งจะได้สิบเล่ม ที่สองจะได้แค่ห้าเล่มเท่านั้น แต่ฝีมือกระจอกอย่างแก จะไปติดท็อปห้าได้ยังไง ถ้าจะโทษฉันก็โทษโชคชะตาของแกเถอะ เอ๋ คิดจะเอาคืนหรือไงหึ ทางฝ่ายพระเอกของเรารู้สึกไม่พอใจแล้วนะครับ ถ้าอยากมีชีวิตอยู่แล้วก็อย่าไปร่วม อย่าไปร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะ เอ่อ หรือไม่ก็ลาออกจากโรงเรียนไปซะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยพรุ่งนี้จะถึงการแข่งขัน ฉันหวังว่าจะไม่เห็นหน้าแก อันนี้ก็มีเสริมไปบ้างนิดหน่อยนะฮะ พวกนี้พูดเรื่องอะไรเนี่ย การ ต่อสู้ ศิลปะการต่อสู้ ฉันงงนะเนี่ย ถ้าฉันเป็นแก ฉันคงอายมากแน่ ไอ้ขี้แพ้ทั้งปีแบบแก จะไปสู้อะไรคนอื่นได้ อย่าให้ฉันต้องหงุดหงิดเพราะแกอีก พระเอกก็กำหมัดแล้วนะครับ แต่พวกนั้นเดินหนีไปซะก่อน ว่า ไปซะละ ขี่ดาบกันไปเถอะ โอ้ นายได้กินไหม กินบาร์บีคิว เอ๊ะ ชื่อโรงเรียน มัธยมศิลปะการต่อสู้หยุนหลิง งั้นเหรอ ฉันแค่หลับไปเฉยๆ ทำไมโลกกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเนี่ย ถูกเปรียบเทียบกับขยะกลายเป็นคนต้อยต่ำ แล้วก็ฉากก็ตัดมาที่อาจารย์อธิบายนะครับ ทุกการเติบโตจะต้องมีการแยกจาก หูจือ หูสี หูเจียง หูเซียง หูเห่า และอีกเก้าอาณาจักร แต่ละอาณาจักรถูกแบ่งออกเป็นดวงดาวเก้าดวง และเมื่อไหร่ที่นายก้าวเข้าสู่อาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่ง ศิลปะการต่อสู้คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ ว้าว พี่ชาย อยู่เลเวลสองแล้วใช่ไหม ฉันเทียบไม่ได้แม้กระทั่งกับเด็กประถมงั้นเหรอเนี่ย จิตวิญญาณแห่งฉี จะฟื้นฟูศิลปะการต่อสู้จากทุกมุมโลก เราต้องการร่างกายที่แข็งแรงเพื่อฝึกวิชาในป่า ในทางตรงข้าม ทำไมฉันถูกกลั่นแกล้งแบบนี้เนี่ย สวรรค์เมตตาลูกด้วย แล้วก็มีฉากฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยง อันนี้เป็นลิฟต์นะฮะ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นห้องเก็บของหลังโรงเรียน อ่า แต่อันนี้เป็นลิฟต์ลงเขานะครับ ก็มีลูกแมว ตาแบ๊ว เมียวเมียว พี่ชาย วันนี้ตกรถบัสเหรอ เฮ้ รถบัส เอ๋ ไม่มีทางลงจากเขางั้นเหรอ ต้องกระโดดลงไปหรือไงเนี่ย ทำไมโลกนี้ถึงมีแต่เรื่องแย่ๆนะ ปกติพี่ชายก็นั่งรถบัสมาเรียนกับพวกเรานี่ โตขนาดนี้แล้วฉันยังนั่งรถบัสอยู่เหรอเนี่ย <laughs> หนูสอบผ่านระดับสามแล้วนะ วันนี้หนูบินได้แล้ว พี่ชิง มีลิฟต์ลงหลังเขา อยู่ท้ายโรงเรียนนะ แล้วน้องนางเอกก็ไปซะแล้ว ฉันอยากแข็งแกร่ง พระเอกก็เดินไปที่ลิฟต์ เพื่อจะลงเขานะครับ โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ย โรงเรียนที่มันอยู่บนเขา กดปุ่ม ปึ้ง ที่นี่ปลอดภัยไหมนะ มีอะไรอยู่ด้านในน่ะ ช พระเอกก็เดินเข้าไปแล้วประตูก็ปิด ชึ่ม เมียว นายเหยียบหางของฉัน แมวน้อยหรือ ถึงเขาจะขี้แพ้ แต่เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง อืม แมวแอบ บ่นอะไรเนี่ย และแล้ว ทันใดนั้นแมวก็แปลงร่าง น้องชาย นายกำลังพูดอะไรน่ะ บ้าเอ้ย ทำไมโลกนี้มันบ้าแบบนี้เนี่ย ถึงฉันจะไม่สู้คน แต่ก็สู้แมวนะเว้ย ฮือ ฉันอยากกลับบ้านแล้ว พ่อหนุ่ม นาย อยากเก่งไหมล่ะ ฮะ ไม่มีทาง ถึงฉันจะเกรดไม่ดี แต่ฉันก็ไม่ได้โง่หรอกนะ หนุ่มน้อย แค่เซ็นชื่อลงในใบนี้ ความแข็งแกร่งจะเป็นของนาย แมวก็ทำสัญญาเลือดนะ อยากเซ็นเมื่อไหร่ก็เซ็นนะ นายทำอะไรน่ะ ก็จากนี้ไปฉันจะเป็นอาจารย์ของนายแล้วนะ ตอนที่สอง เมียว ตัดภาพมาณสนาม นั่งเล่น หลังโรงเรียน ฮะ นี่มันพลังอะไรกัน มันคือพลังแห่งการต่อสู้งั้นเหรอ ใช่แล้วเมียว จากวันนี้ไป ฉันจะไม่ใช่ไอ้ขี้แพ้อีกแล้ว เอ้ย ไอ้ขี้แพ้ <laughs> ไอ้ขยะเปียก ตกรถบัสหรือไงวันนี้ เฮ้ยลูกพี่ นั่นมันไอ้ขยะนี่ครับ ทั้งโรงเรียนมีแกคนเดียวนั่นแหละ ที่นั่งรถบัสเหมือนเด็กประถมเลย ฉันคงไม่ต้องพูดอีกใช่ไหม ว่าการแข่งพรุ่งนี้มันสำคัญแค่ไหน ยาตัวนี้จะทำให้แกมีความสามารถระดับสามเลยนะ ความสามารถระดับสาม ใช่แล้ว ฉันไม่คิดเงินแกหรอกนะ เมียว กินเข้าไปร่างกายอาจจะระเบิด แล้วตายได้เลยนะเมียว ยากากๆของคนอื่นทำเหมือนนายเป็นไอหมูโง่เลยนะเมียว ไอ้บ้าเฮ้ย แน่นอนว่าไม่ เฮ้ย แกจะกินหรือไม่กิน ฉันพูดกับแกดีๆแล้วนะ ถ้ามันไม่ยอมกิน จับยัดเข้าปากมันซะ ไอ้ขี้แพ้ที่ไม่รู้ว่าการต่อสู้คืออะไรยังกล้ามาปฏิเสธอีก อย่าให้ฉันต้องใช้กำลังบังคับแกนะ ถ้าแกไม่อยากจะเจ็บตัว อืม โอ้หมัดนี้ก็ไม่เลวนี่ พระเอกเริ่มโกรธแล้วครับกำลังเบ่งพลัง เฮ้ย ตุ้ง เออ เมื่อวานแกยังเป็นไอ้ขี้แพ้หน้าโง่อยู่เลย ไงวันนี้มันมีพลังระดับหนึ่งได้แล้วเนี่ย นั่นมันเมื่อวานเว้ย ความสามารถระดับหนึ่งหมอนั่นผ่านแล้ว เขามีความสามารถระดับสามแล้วเมียว ถ้าสู้แล้วฉันสู้ไม่ได้ หมอนั่นจะฆ่าฉันไหมนะ ภายใต้เวทมนต์ของทหารแบนเมียว คนพวกนี้ก็แค่ขยะละเมียว นี่ไง ฮะ ทหารเหรอ ทำไมพระเอกมันนึกถึงดาบ